ครับทุกคนครับวันนี้ก็มาเล่น GTA เจ้าตัวตัวไหนว่า นี่ครับตัวตัวใหม่เลยนะ อืม เอาตัวเอาสีดำ นี่เจ้าตัวนี้ครับ อ่ะ อ่ะเอาใหม่นะเจ้าตัวนี้ปึ๊บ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 นี่ครับ เจ้าตัวนี้ครับ ปึ๊บอ่ะเข้าไปก่อน หลังคลิปมีสอนโหลดนะ โอ้โอ เร็ว ให้ทุกคนเข้ามาแล้ว กดตรง นี้นะครับนี่ครับ นี่ผมมีเงินน้อยมาก โอ้ ราราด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 ีดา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 ดีดาดา ดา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 ลาลาตาตาลาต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 าลาลาตา ลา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 ตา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  บาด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 าลาลาตาตาดาดาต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 า ดีดาดาดา ดาดาดาเออเข้าเกมแล้วครับเข้าเกม แล้วจะเป็น แบบนี้ครับแบบนี้นะ ต้องแบบนี้เท่านั้นครับต้องเป็นนะครับ <coughs> ท้าย stream มีสอนโหลด ท้าย stream นะท้าย stream ไม่เอาคนดูเฮ้ยไม่เป็นคนดูเว้ย ไม่มีคนดูก็ ก็แบบดวงได้หน่อยนะครับอืม เธอหลอกก็เธอรักแค่แก ที่สุด ปล่อยเธอ หายไป ให้น้องมาตั้งแต่เธอจะหลอกกัน ตัวฉันมันก็จะเจ็บช้ำขอให้เรื่อง มันเป็นแค่ความก่อนโบราณจากนี้ ไม่มีฉันตรงนั้น มองจากนี้ โอ้โหสวัสดีครับผมครอนะครับ ผมมันไม่ใช่ GTA นะดิโอ้โห ผมลืมไปครับทุกคนอย่าไปหาเล่นอย่าไปหาเล่นแนะนำ ไปหาเล่น ขออนุญาต ไป GTA แป๊บนะครับ ครับ อ่า ผมจะมาสอนนะ ให้พิมพ์คำว่า วิ ธี โหลด G T A V นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาให้
เฮ้ยใครมีสายชาร์จ power bank บ้างอะเร็วๆแบตจะหมดแล้ว
โอ๊ยโวยวายไปอยู่ไหนมาเนี่ย
คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและสอบ whitelist ในเกม GTA Roleplay กัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่กับผมนนท์นั่งเล่นแล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและสอบ whitelist ในเกม GTA Roleplay กัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย สิ่งสำคัญที่เราต้องมีก็คือแน่นอนครับ อย่างแรกต้องมีตัวเกมก่อน ซึ่งจะมีใน Steam หรือจะมี
แล้วก็พิมพ์ไปว่าใน โทรใน มือ ถือนะครับพิมพ์ไปเลย จะลองดูอันนี้สิ
ใครที่เป็นคนไทยสุดหล่อ perfect สุกระตงเก่งกังกระจุยฝากมากดติดตามช่องธนูคิเมน ใช่ป่าวะ ธานุ กิแมน ช่างเถาะก็ช่องนี้นะครับจะทำเกี่ยวกับไฮไลท์ของ อาร์ โอ วี นะครับผม ใครรู้ตัวว่าหล่อแมน perfect นะครับ ก็สามารถมากดติด
สำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะให้เราทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับผม ผมก็ได้ล็อกอินผ่านอีเมลไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้นะ ก็ขั้นตอนการล็อกอินนี่คือไม่ยากนะ แค่กดอีเมลคลิกเดียว
กราบ ร้อย กดปุ๊บเริ่มเลย ที วี เยี่ยม
อืมไฟล์นี่มีไฟล์
เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะฮะเราเนี่ยนะครับผมก็อยู่กันในเกม GTA V นะฮะก็อันนี้เป็น GTA V Fan Made นะฮะ
นี่ครับลิงก์นี่ครับมันก็จะ
ก็มัน
อืมเดี๋ยวบอกก่อนให้เข้า ให้เข้าอันไหน นี่ครับ ให้เข้าอันนี้นะนี่ปึ๊บนี่ครับให้เข้านะ พอเข้าไปปุ๊บ รอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ โอเค อะไรอ่ะ ยกเลิก เออผมแนะนำนะครับไม่ต้องไปโหลดแบบนี้ดีกว่านะครับ ให้ไปโหลดแบบนี้นี่ครับ G A V มีหลายแอปนะครับ แอปนี้ก็เล่นได้นะ นี่ครับ แอปนี้ นี่ ให้โหลดมาเลย ลองดู อ่ะ อ่ะไอ ไอแบบนี้มันก็เล่นได้นะ แต่ผมไม่เล่นไง อืม แล้วก็แบบไหนว่าที่ผมบอกที่มันเล่นได้อีกอะ เออ ไม่ได้จริง อืม อ่ะไม่มีละเอ้ยไม่ใช่เจอละเจอละเจอละ นะครับมันก็เหมือนกันนะครับเล่นได้เหมือนกัน มันก็เจอกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไปดูสตรีมตัวเองกัน แม่เอ้ยจะมีใครมาดูวะเนี่ย ไม่มีใครมาดูเลยเหรอ กด เอา กูสตรีมในไหนเนี่ย ในเฟซหรือว่าในไหนเนี่ย
อย่ามาเป็นกวนตีนไอ้
มามาสนิทอย่ามาติด ตัวตีนไว้คิดได้วิ่งโชว์สตรีนเบ้าตา นี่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 ครับ โอ้โหคนดูศูนย์โอ้โหเสียใจว่า รู้อย่างนี้กูไม่มาสตรีมเนี่ย แม่ง แม่งเศร้า เราจะยังอ้าวยังไม่เสร็จ หรือว่าอะไรเนี่ยหรืออะไรเนี่ย You have power. Get fine palm. เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยมาดูแล้วก็ออก โอ้ ช่องผมไม่ได้ไม่น่าดูขนาดนี้เลยเหรอ จะเล่นเกมอะไร อ๋อเหรอเล่นจีเล่นฮะเล่นสารรถ จี ที เอ ครับ หรือว่าจะเล่น Free Fire ด้วยครับผมเล่น Free Fire ด้วย หรือว่าจะเล่นกับผมอ่ะเล่นไหม โอ้เทพเจ้า เซฟ โอ้เทพเจ้าอันใด
อ๋อเล่นจีเล่น เล่นสารรถ จี ที เอ ครับ หรือว่าจะเล่น Free Fire ด้วยครับเล่น Free Fire ด้วย หรือว่าจะเล่นกับผม เล่นไหม
โอ้เทพเจ้า โอ้โอ้เทพเจ้า ในโซวิทา โซวิทา ที่ตั้ง เออเออเออ พอเข้ามาแล้วก็ออกกันนะ ใช่ครับผมมันไม่เหมือนใคร ช่องของมันกาก อืมอืมอืม จะดับ อืมเรื่องนี้ปิดสตรีมไปตั้งนานละ อืมอ๋อ โอ้โห